มาเบิ่งสิบล้อ ขนอ้อยครับ สองเผาบ่ดำ ตัวนี้รุ่นยังกว่า P11
บ่ 2K
โอ้ 2K แท้
เออ
260แรงครับ
ไปพร้อมกองอ้อยเลย
พร้อมกล้องอ้อยครับ ตัวนี้พร้อมกล้องอ้อย เครื่อง K11 เอ้ย K13D
เออ
260 เครื่อง K13D 260 ครับสองเผาสโลยก พร้อมกล้องอ้อยงามๆ เดี๋ยวเบิ่งภายใน เกียร์มันเป็นเกียร์หยังเกียร์เดิมบ่
เกียร์เดิม
<laughs> สูงแง่งขึ้นมาเลย เกิดว่าเตี้ย
มัดยาง
เกิดว่าเตี้ย โอ้เดิมครับนี่ จักเกียร์นี่
หาเกียร์เดินหน้า หกเกียร์ถอยหลัง
หาเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลัง สโลยก บวกสโลไปเป็นจักเกียร์ก่อน
เขาเคยบวก
แม่นบ่
โลกมันก็มีเลี้ยวกับสัตว์
เบิ่งคัสซี คัสซีงามครับเนาะ
ก็รุ่นเก่าซื้อ
ถังมีเนียมอย่างดี ล้อแม็ก ยางเรเดียน10 เซน สวยงามสวยงาม โอ้คัสซีเลย มีระบบลากลูกพร้อมแม่นบ่
แม่น
นี่มีระบบลากลูก
มีหอดลำ มีแนวตัวลากความ
มีลำโพงมีหูลากให้พร้อม โอ้ไผเอาไปแล่นอ้อยนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย ให้เอาไปแล่นอ้อยนี่จบเลย สวยงามครับสวยงาม เบิ่งกล้อง แต่ แล่นตั้งแต่อ้อย บ่ได้แล่นอย่างอื่น คอกก็แจ๋วอยู่ตัวนี้พื้นยังงามอยู่ บะมีเนียมบ่ดำครับตัวนี้บ่ดำ เป็นเดิมๆของรุ่นมันเลย P11 ยาง1,100ครับ ล้อแม็ก สองเผาเจมๆคัดซี่งาม ได้กระบะมีเนียมพร้อม เบิ่งคัดซี่ครับ ชุดหมอลม นี่เดิมๆครับ เป็นรถเดิมๆบ่ได้แปลง สโลว์ เบิ่งสโลว์ โอ้เผาไหม เผาบักยังไงเลย บ่ได้ลองครับเครื่องเพิ่นถอดบ่แบตไว้รถจอด แล้วอ้อย สีงามครับ ตัวนี้เป็น น้ำมัน power ซึมเนี่ยครับ หัวยกได้บ่นี่ ยกหัวเบิ่งเนี่ย ยกไฟฟ้าบ่ ยกคนนี่ละดี <laughs> ดีสองเลยเนาะ <laughs> นี่ครับผู้ใดสนใจ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้ครับ แจมๆเลยขั้นนี้ รถเดิมๆครับ บ่ได้แปลงหยัง
คนทางไหนมาเอาจิตรถแกมาล่ะ
ทางภาคเหนือ
โอ้มายังไกล
เว้ยถามมันมักไกลบันไดกับไปตัว <laughs> คือมูเจ้าแล้ว เอา ยกได้ไหม นี่ ติดอยู่
เอาไปรถไป
บ่ทันหลุดบ่ทันหลุด เอาขึ้นไหม สะบัด <laughs> ติดคือเอา
โอ้ยอัน ดึงนะ
ดึงยังไงดึงว่าเปลี่ยน
มันก็บ่เคยออกแต่ไม่ใช่คนขับเร็วอ่ะ
ใส่เลย นี่โน่นมักเป็นเดี๋ยวนี้เนาะ
เห็นอยู่บ่
จะไปเบิ่งทางนั้นเบิ่ง
ลองดูบ่
ยกเบิ่ง
เอา
แน่ เอายกจังหน่อย
ไม่ค้ำนะ มันส้นเด้อ ส้นกองก้อย
เอาไม่เลยล่ะครับ
นั่นเด้อ นั่นแม่อยู่น้ำมันใกล้
เดี๋ยว เอายกขึ้นนี่
บ่ บ่มันค้ำกับอีหยังมั้ง
เอาดีละนาทีนี้ยกอีกจังหน่อย เอา นี่ K13D นะส้นไหนซ้ำนั้น ไหนซ้ำนั้น
ไม่เห็นบ่
เนี่ย
เห็นว่ามันใช่
ปั๊บ ที่ในแห้งเลย ใส่รหัสกระซีมอยู่หม้องไหน
นี่ละ
อยู่หม้องไหน
ไม่ใส่ให้มันครัววะ
นี่วะนี่วะ เห็นบ่
เออนั่นเลย 2P คือ
นี่
2K
รหัสกระซี 2K บ่
เออ
แม่นว่าตาดีบ่เจ้า
แมน FM 2K
FM 2K รุ่นมันเลย FM 2K แม่น เดี๋ยวเบิ่งเครื่องทางนี้ เครื่องบ่มีเทอร์โบดอกเว้ยเนาะ
โอ้
นี่ครับสภาพ
รุ่นเดิมมีหลีมันก็มีเทอร์โบมันมีแต่ที่11ขึ้นไป รุ่น เครื่องนอกกันแหม ส่วนมากกันซื้อเครื่องนอกมีเลย แต่เครื่องในไทยมันมีหรอก
พี่ FM 2K ตัวแท้ เดิมโรงงาน ล้อแม็กก็งามเลย
มีเอกสารถึงหัวรถมันยัง
จักแล้ว
มันมีสุขันนะเตรียมไว้เพิ่นซะ บ่มีใครได้สิตำรวจถามหา โอ้ใบขับขี่มันคาดจะรอ
ขับขี่มื้อนี้มันใส่รูดติ
รถตัวเนาะ แม่นบ่ โอ้ใบอัน บัตรรถตัวเนาะ
เบาะงามเบาะงาม เบาะเฮ็ดใหม่ตัวนี้
เปิดมาเท่าไหร่มันคิด แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น
นั่นนะ FM 2K สองเผาสโลยก โอ้ล้อแม็กงาม เรียนงานสุปีครับนี่ สวยงามสวยงามขอบมีเนียมพร้อม เกียร์บ่มีหลุดมีรอนมันวะ เครื่องดีเกียร์ดี เครื่อง
แล้วมันจะเรียนหน่อยแล้ววะ
<laughs> เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใส่ครับ ผู้ใดซื้อไปใส่งานจบเลย FM 2K สนใจครับทักเข้ามาครับ รถพร้อมใส่ครับตัวนี้ พอดีหมอแบตเขาถอดไว้ บ่ได้ลอง เครื่องดีเกียร์ดีครับใครสนใจเราให้เบอร์ไว้ สนใจติดต่อเข้ามาครับ ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ ผู้ใดสนใจรถมือสองเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเรื่อยๆ สวัสดีครับ